สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับ วันนี้เราจะให้ดูวันนี้เป็นวันเปิดร้านของพี่เป็กนะฮะ นี่คือผลงานของคนตื่นเช้า แล้วก็ คือนางมาร่วมงานตอนเช้า ตอนนี้ทุกคนก็สลบสลายกันไปหมดนะ ผมก็ตื่นเช้าใช่ไหม แล้วผมก็กลับมาหลับ ตอนนี้ก็ตื่นมาแล้ว แล้วก็แก๊งนั้นยังอยู่ที่ร้านอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามีแผนจะไปบ้านใหม่ของขนมรูนะฮะ เพราะว่าจองโอนบ้านปุ๊บลุกก่อน
เอามาถ่ายตอนนี้ไม่
ลุกก่อนลุกก่อน ปิดหน้าไปปิดหน้าไปผมจะสัมภาษณ์คุณเฉยๆ เราก็จะบอกทุกคนไว้นะฮะว่าเดี๋ยวนี้เราจะไปบ้านใหม่ของขนมรูเพราะว่าโอนบ้านปุ๊บเขาก็หางานไปถ่ายเลยนะแล้วเขาก็สั่งโต๊ะมาบ้านผม เดี๋ยวนี้จะไปต่อโต๊ะกันแล้วก็ไปถ่ายงานให้เขา แต่สภาพคุณตอนนี้คุณไม่น่าถ่ายไหวปะยกเลิกไหม
ไม่ยกเลิกล้างหน้าแบบ
เอองั้นเดี๋ยวให้เขาไปล้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปบ้านใหม่ คือบ้านใหม่เขาอ่ะกับบ้านผมเนี่ยห่างกันน่าจะแค่แค่โลโลกว่าๆทุกคนคือตรงไปหน่อยนึงก็ถึงแล้วเราจะไปช่วยเขาถ่ายงานนะครับผมผมถ่ายงานให้เขาจนตอนที่ไปช่วยเขาดูบ้านอ่ะคนตรวจบ้านเขาเดินมาพี่เป็นตากล้องของขนมรูนานนะครับคือเขารู้จักขนมรูแต่เขาไม่รู้จักกู <laughs> นะครับทุกคนเดี๋ยวรอให้ขนมรูแบบว่าแต่งหน้าแต่งตามใหม่ก่อนเพราะว่าให้พร้อมกับการถ่ายก็จะใส่ชุดนี้ถ่ายจริงเหรอไปทุกคน let's go
君の虜になってしまえばきっと。
อืมสวัสดีค่ะตื่นแล้วค่ะ เฮ้
ซ้อมไหมซ้อมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดช่องเดี๋ยวเปิดช่อง
ต้อง อ่าต้องซ้อมไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดช่อง vlog ไงเราก็ vlog ไม่ค่อยเป็น vlog อะเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวฝึกไว้
vlog
We rock rock
vlog vlog เออแบบว่าหลายช่องเขาก็มีการเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวันที่
เฮ้ย
เอ้ยอะไรมาเนี่ยมันชอบแกล้งอะทุกคน โอ๊ย วันนี้มาทำธุระแถวบ้านนะคะ ซึ่งก็อย่างที่ปักบอกไปว่า
เฮ้ย
บ้านเราเนี่ย
โทษโทษโทษ
อยู่ใกล้ๆกัน เธอทำเขาเสียสมาธิมากเลยเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะไปบ้านหนมรูอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่การเขาเรียกว่าอะไรนะ home tour ใช่ปะเราจะไปแค่ประกอบโต๊ะให้เขาบางคนเฮ้ยอยากเห็นบ้านพี่หนมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวไปตามดูช่องใหม่ครับเพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบคลิป room tour home tour เลยบ้านสวยมากบอกเลยนี่เขาซื้อเองด้วยนะ เอ๊
ยังยังเป็นของแบงค์อยู่ค่ะ
อ๋อ
กู้แบงค์โอ้กู้แบงค์มาเนี่ยเขาพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเขาจะเปิดช่อง vlog ได้ไหมอ่ะคนพูดไม่รู้เรื่อง
เปิดเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยไม่ต้องห่วง
โอ้ยกล้องก็สั่นเนี่ย
เลนส์ผมนี่กันสั่นเลยคุณฝึกไว้เพราะว่ากล้องคุณก็ยี่ห้อเดียวกับผมแค่เลนส์ไม่เหมือน
อ๋อเหรอ
ขาตั้งกล้องคุณก็คล้ายๆผมน้ำหนักมันจะประมาณนี้เลย
ลมเข้ากล้องไหมอ่ะ
คุณลองถือไว้เออกล้อง
โอ้ยหนัก
ไม่กล้องคุณก็ยี่ห้อเดียวกับผมด้วยกล้องคุณก็ยี่ห้อเดียวกับผมด้วย
ทำไมซื้อตาม
ใครซื้อก่อน ใครซื้อก่อนเอากล้องก่อนเอากล้องใครซื้อก่อน
ใครซื้ออะ
กล้องผมซื้อก่อนคุณ
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วไม่อะ
ไม่คุณซื้อให้ผม
นี่ <laughs> อ่า
ไปไปไป
เดี๋ยวตัดภาพไปที่บ้านเลยละกัน
ใช่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยทุกคนเลยแล้วก็ถึงบ้านผมรู้ฮะอย่างที่บอกว่าผมจะไม่ให้ดูนะครับผมต้องไปดูช่องเขา
<laughs>
นะครับผม
ดูได้ดูบางส่วนได้
บ้านใหญ่มาก
ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
บ้านคุณนี่ใหญ่จริงนะเนี่ยคุณอยาก present อะไรเนี่ยคุณจะไม่ต้องไม่ต้องแนะนำนะให้ผ่านไปดูเฉยทุกคนดูนะทุกคนนะ
ร้านหน้าบ้านไปไหนอ่ะ
ขนของขนของวันนี้ ถึงขั้นลงทุนซื้อโต๊ะเลยใช่ไหม
ใช่
ซื้อโต๊ะซื้อตู้มาเดี๋ยวผมขนของแล้ววันนี้คุณจะถ่ายตรงไหน
ก็แค่ประกอบโต๊ะเก็บไว้เอาไว้เผื่อมามาถ่ายงาน
ทุกคนดู นี่แบบเพิ่งโอนนะโอนเพิ่งดูเอาของอะไรมา
ไม่อันนี้โล่ร้านซับ
นั่นล่ะ
อันนี้ก็คือของแต่งบ้าน Music Concept ให้มา
เฮ้ยคุณมีล้าน sub แล้วว่ะ
เอ
ผมยังเจ็ดแสนจะแปดแสนอยู่เลยอ่ะ
อ โอ้ที่ทำมาเป็นสิบปีแล้วนะให้ร้านเถอะ
ผมก็สิบปีเหมือนกันผมก็สิบปีจริงๆผมไม่ได้โกหกผมสิบปีผมทำยุคคุณเลยแค่ผมไม่ดังคุณ
แต่เนี่ยจะต้องมาเป็น
คุณจะมาขิงผมเหรอ
เราว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
ใช่ไป คุณเอาอะไรมาบ้างอ่ะ
โต๊ะกับต้นไม้
อันนี้คือโต๊ะใช่ไหมโต๊ะถ่ายงานใช่ไหม และอะไรอีก
ต้นไม้
อันนี้เรียกต้นอะไรคุณ
ต้นไทรใบสัก
หนุ่มลูกไก่กายชอบมากไอ้ต้นไม้พวกแบบเนี้ยสวยใช่ไหม
มันมีแล้วมันดี
มันคือมินิมอลเหรอ
ใช่ก็ระหว่าง ระหว่างที่รอเขาเจาะเอ้ย ระหว่างที่รอบ้านเสร็จไงเผื่อเรามีถ่ายงานแล้วก็เอามาถ่ายประดับประเดไว้ก่อนไปข้างในบ้านอะไร
อ๋อ มาผิดเวลาใช่ไหมเจาะขนาดนี้
น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรอ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอะทุกคนขนของก่อน ทุกคนอยากให้หนุ่มรูมาทำอ่ะ
เขาก็ทำได้เหอะ
โอ้หนุ่มลูกกากายเหมือนกันทุกคนล่าสุดเมื่อเมื่อวันก่อนใส่ชั้นตู้เย็นไม่ได้ไอโซนข้างล่างที่แม่งแค่ใส่ธรรมดาไปนั่งงมกันอยู่สองคนเกือบสิบนาทีอะ
เออไม่ถึงสิบหรอก
<laughs> จริงมันไม่ควรถึงนาทีด้วยซ้ำ
ก็แค่งงว่ามันล็อกไหนเฉยนี
ไหน่ได้โต๊ะอะไรมาขอขอดูหน่อยดิ
โต๊ะกลมโต๊ะกลมแบบคาเฟ่แบบคาเฟ่น้องกายเลยเราเห็นกายสั่งมาแล้วเราเลยสั่งตาม
อ๋อชอบว่างั้นเถอะ
เพราะว่า พอรู้สึกว่าเวลาไปคาเฟ่เราเห็นโต๊ะกลมมันถ่ายงานง่ายดี
แล้วนึกนึกนึกว่าบอกอย่างว่าเป็นยัง
ยังเพราะว่าแบบไม่ไหวมันมันใหญ่
ได้แล้วเพราะคำนี้โคตรบ่อย
ไม่ใช่คือต้องรอเขามาไอ้นี่ก่อนต้อง
เออ ตอนนี้ที่ทุกคนรู้กันผมก็ซื้อบ้านไว้นะครับหมายถึงว่าทำเรื่องกู้บ้านไว้ตอนนี้ยังยังไม่รู้ผลเลยเพราะรอยื่นไปก่อนบ้านผมขนาดอยู่หลายคนนะยังยังเล็กกว่าคุณครึ่งหนึ่งอ่ะเฮ้ย
คือ คือที่เนี่ยมันต้องรอ interior เขาออกแบบก่อน
โอ้จะมี interior ด้วย
ใช่เราจะทำบ้านให้เป็นแบบสตูดิโอคาเฟ่
เฮ้ย มันสุดจริงนะทุกคนดูดิเออ
จะมีทั้งทีก็ต้องก็ต้องทำให้มันดีเพราะมันอยู่นานปะ
อยู่คนเดียวนะ
ใช่
ทำเยอะเยอะ
ก็ไว้ทำงานนะทุกวันนี้เหมือนเก็บกดอะ
คือผมจะบอก
แต่ถ่ายงานทีก็คือต้องไปบ้านชาวบ้านเขา
ใช่หนมรูตอนนี้อยู่คอนโดนะแล้วเขาจะมีห้องเดียวเลยใช่ไหม
อืม
แล้วการที่เขามีบ้านเนี่ยเขาก็เลือกหลายที่มากเพื่อที่จะหาห้องให้เยอะแล้วก็สามารถถ่ายงานได้หลายมุมนี่คือความใฝ่ฝันของเขา
นี่นะคะทุกคน เราก็กำลังอู้งานอยู่
ใช้คำว่าเราใช่ไหม
เคยต่อเก้าอี้ทุกคนแล้วต่อไปต่อมาน็อตหลุดเข้าไปข้างในเก้าอี้เก้าอี้ gaming
ก็แตก
ทุกวันนี้ยังไม่กล้าแบบไม่กล้าแบบว่าเอนสุดเลยอะเก้าอี้อันล่าสุดอะเก้าอี้ gaming อันล่าสุดอะ
หมุนนี้ หมุนนี้หมุนตามเข็มสุดยอดสุดยอดแน่นไหมเนี่ย
แน่นอยู่
นั่นอยู่แปลว่าไหนมาดูดิโห
แน่นแล้ว
โอ้โห นี่คือแน่นใช่ไหม
แน่นแล้วนะ
คุณไม่มีแรงอ่ะเซฟทำไมไกลอยู่เป็นชั่วโมงเลยวะเก้าอี้มันอ่ะ อุ้ยป้ายโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะแต่ไม่รู้ยังจะสรุปว่าจะเอาชื่ออะไรดีเลย
<laughs> ไปสรุปวันนี้เลยเดี๋ยวขอถ่ายงานก่อน นั่นแหละครับสินค้าเสร็จแล้วเหลือคุณถ่ายคู่กับสินค้าคือทุกคนครับตอนนี้เราต้องบอกว่าสำรองไปก่อนคือบ้านพอบ้านมันมันโล่งปุ๊บอะเราเราหาอะไรมาปะปะปะแล้วก็ถ่ายถ่ายให้มันได้ภาพสวยๆตอนนี้ถ่ายตัวสินค้าเสร็จแล้วเหลือถ่ายกับเจ้าของ
มีเก้าอี้ยังมีเก้าอี้หวายน่ารัก
<laughs> เราคิดว่าเราเตรียมพร้อมนะเราลืมเตรียมเก้าอี้ให้แบบว่าคนถ่ายนะต้องทำไงต้องย่อ
ต้องย่อเอา
เออย่อไป
เกรงว่ะ
นี่ไง
อย่างนี้แหละ
เธอไม่ใช่คนตัวหนักขนาดนั้น
เกรงมาก
เฮ้ยสวย
มันต้องเป็นไงอ่ะอย่างเงี้ยหรอ
สวยเลย พอมันเป็นภาพข้างหลังสีขาวอะ
โอ้มันถ่ายง่ายเนาะ
เนาะพอทุกคนพอข้างหลังเป็นสีขาวแม่งถ่ายโคตรง่ายเดี๋ยวเราขอถ่ายอีกสักพักนึงทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปไปแล้ว
แต่พี่เป๊กเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพี่เป๊กเพราะว่าเดี๋ยวมีถ่ายคลิปกับเป๊กอีกตอนเด็กๆนะทุกคนดีว่ะหนึ่งสองแค่ดูผมนะครับ
หัวผมยุ่งนะ
ไม่ผมไม่ยุ่งเลยผมเรียบเกินไปต้นไม้ไม่ต้องเห็นมากก็ได้นะโอเคไหมสวยหนึ่งสองสามแสงสว่างไปดูครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามให้คุยอะไรก็ให้ปิดคลิป
โอเค
อ่ะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆอะผมไม่อยากรีวิวบ้านให้มากแต่ว่าเขาจะเปิดช่องใหม่แล้วผมก็เขาตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่าคลิปแรกของเขาเนี่ยต้องเป็น home tour ใช่ปะหรือว่าจะเปิดร้านซับก่อน
เอาไงดีอะ ไม่รู้อะไร
ยุง ยุง ให้เลือกเลยอยากอยากเห็นอะไรก่อน home tour หรืออยากเห็นเปิดโลเปิดโล่มันก็แค่เปิดโล่อะ
ถ้าใครอยากให้หนมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคือจะบอกว่าเนี่ยเป็นขนมรูที่ร้านซับแล้วแต่ว่าเป็นมือใหม่ด้าน vlog มากเป็นคนที่ปกติเราไม่ค่อยคุยกับกล้องเท่าไหร่นอกจากแบบเป็นงานพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนยังเก่งๆเวลาแบบอย่างไปออกช่องใครก็ยังแบบยังทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยแบบเก่งด้านนี้นะคะก็
เดี๋ยวผมจะละลายพฤติกรรมให้
แนะนำให้ด้วยอะไรเงี้ย
อย่างสีเหลืองอะ
แมงโก้
<laughs> Yellow
เอา
เนี่ยทุกคนมันต้องมันต้องเกิดการฝึกซ้อมกันให้มากกว่านี้อย่างงี้มันแย่เกินไปขนมรูอะที่คิดไว้ตอนนี้เขาอะไรนะ คิว แอนด์ เอ แล้วก็ประมาณสัก ห้าสิบ Fact About Me แล้วก็ home tour แล้วก็เปิดโล่ร้าน sub อันนี้คือแบบเบื้องต้นที่เขาอยากจะทำนะเดี๋ยวผมก็คงจะมาช่วยเขาถ่ายทุกคนในบ้านหลังใหม่ของเขาตอนนี้เดี๋ยวฝากช่องไว้ก่อนณเวลาเนี้ยเขายังไม่ได้สมัคร YouTube เลยทุกคน
ใช่กำลังจะเนี่ยวันเนี้ยจะไปสมัคร
เออ
YouTube แล้ว
เขาพูดแค่ว่าเขาอะซื้อซื้อบ้านใหม่แล้วเขาอยากทำช่อง YouTube ใหม่ช่องนึงอะไรอย่างงี้อ่ะผมก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วอยากให้มีช่องใหม่เพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยมีสองช่องผมอะนำคุณไปแล้วถึงแม้ยอด sub ผมจะน้อยกว่าน้อยกว่าแต่ผมก็แสนทุกช่องอะวะนะ
อย่างไร
โถคุณคุณ
เอาภูมิใจในตัวเขานะ เราเป็นคนแบบว่า ตอนนั้นบอกให้เขาทำเลยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราคือกลายเป็นมือใหม่มากก็มาขอคำแนะนำจากเขาแทน
เดี๋ยวผมจัดการให้คุณไม่ต้องห่วงนะครับผมเอาว่าวันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วก็ช่องช่องอะไรวะ
ขนมรู
เนี่ยเขายังคิดชื่อไม่ได้เลยทุกคน
ไลฟ์
<laughs> เจอกับ pexguylife ไปแล้ว
ไปแล้วเขินข้างบ้านมาก
บ๊ายบาย เขาเขากอดล้มมองกันเต็มเลยเนี่ยบ๊ายบายเด้
<laughs>
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 